ตี้ฟู่หลินหรือผีที่ยังมีห่วง ตี้ฟู่หลินหมายถึงผีที่ยังมีห่วง ซึ่งจะเกิดจากผู้ที่ตายโดยยังมีห่วงอยู่ หรือมีเรื่องค้างคาใจบางอย่างก่อนที่จะเสียชีวิต เนื่องจากตี้ฟู่หลินมีความคับข้องใจตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ เมื่อตายไปความคับข้องใจนั้นจึงกลายเป็นห่วงโซ่ที่ผูกมัดให้วิญญาณติดอยู่กับโลก ไม่มีคุณสมบัติที่จะขึ้นสวรรค์หรือลงนรก จึงมักจะเร่ร่อน หาทางเติมเต็มความปรารถนา หรือหาคนที่จะสามารถช่วยได้ เช่น ตามหาตัวฆาตกร หรือทำตามความปรารถนาสุดท้ายของพวกตน แม้ว่าตี้ฟู่หลินจะเป็นผีที่ถูกผูกมัดให้อยู่ในโลกของคนเป็น แต่พวกมันก็ยังเป็นวิญญาณที่ได้รับความคุ้มครองจากพื้นดิน ตี้ฟู่หลินไม่สามารถไปเกิดใหม่ได้ ก็เพราะมีความปรารถนาอันยิ่งใหญ่ที่ยังไม่บรรลุผล หรือมีความเกลียดชังมาก จนไม่อาจปล่อยวางได้ จึงกลายเป็นสิ่งสิ่งหนึ่งที่ไม่อาจอยู่ในโลกของคนเป็น และไม่อาจไปยังโลกหน้าได้ เรียกว่าติดอยู่ตรงกลางระหว่างมิติ ตัวอย่างเช่น ตี้ฟู่หลินที่มีความอาลัยกับใครบางคน พวกมันก็อาจจะไปสิงสู่ในบ้านของคนคนนั้น และอาศัยอยู่ในบ้านนั้นตลอดไป หรือตี้ฟู่หลินที่เกิดจากการฆ่าตัวตาย ก็อาจจะพยายามฆ่าตัวตายซ้ำแล้วซ้ำเล่า เพราะหมกมุ่นกับความรู้สึกสิ้นหวัง โดยไม่รู้ว่าตัวเองได้ตายไปแล้ว บางตนก็อาจทำกิจวัตรประจำวันที่เคยทำตอนที่ยังมีชีวิตอยู่ ตี้ฟู่หลินจะไม่ทำร้ายผู้คนอย่างไร้เหตุผล แต่จะพยายามสื่อสารกับคนที่เป็นสื่อกลางเติมเต็มความปรารถนาสุดท้าย เมื่อพวกมันพึงพอใจกับผลลัพธ์ที่ได้ ก็จะหายตัวไปและไปเกิดใหม่ หากไม่มีความแค้นกับตี้ฟู่หลิน ก็อย่าได้พยายามกำจัดหรือขับไล่มัน เพราะจะทำให้ผีมีห่วงนั้นขุ่นเคืองใจ และเกิดการคลุ้มคลั่งทำร้ายผู้คนได้